แสงอรุณแรกจับต้องยอดเจดีย์วัดมหาธาตุสาดส่องผืนแผ่นดินอันศักดิ์สิทธิ์ของอยุธยา ทว่าความสงบงันพลันถูกฉีกกระชากด้วยเสียงคำรามกึกก้องผืนฟ้า มวลมหึมาที่ไม่เคยมีใครคาดฝัน ปรากฏขึ้นเหนือซากปรักหักพังของวัดราชบูรณะ ยางยืดดอดดอดเสียงตะโกนอันคุ้นเคยดังกังวาน ลูฟี่ในชุดเสื้อกั๊กแดงปลิวไสว ดุจพญาวานรคลั่งที่ตกลงมาจากฟากฟ้า เขากระเด้งตัวจากกำแพงอิฐเก่าแก่ พุ่งเข้าใส่ร่างเปลือยเปล่าของยักษ์ตนหนึ่ง ซึ่งกำลังกวาดมือทำลายวิหารเบื้องล่าง มันคือไททัน สิ่งมีชีวิตน่าสะพรึงกลัวที่ไม่มีผิวหนัง บิดเบี้ยวราวฝันร้ายกำลังย่างกรายอย่างเชื่องช้า แต่ทว่ารุนแรงเข้าไปในใจกลางนครเก่าแก่แห่งนี้ ลูฟี่พุ่งหมัดยางยืดเข้าเต็มแรง หมัดปืน หมัดของเขาบิดเกลียวราวสว่าน กระแทกเข้าที่ใบหน้าของไททันตนนั้น แต่ผิวหนังแข็งกร้าวเพียงแค่สะท้อนแรงกระแทกออกไป ไททันไม่แสดงสีหน้าใด ๆ นอกจากความว่างเปล่า มันหันใบหน้าอับลักษณ์มองมายังมนุษย์ตัวเล็กๆ ที่กำลังยืนอยู่บนไหล่ของมัน ดุจแมลงวันตัวจ้อย ยอดปราสาทหักโค่น เสียงกรีดร้องหวาดกลัวดังระงมไปทั่ว มวลอากาศอบอวลด้วยฝุ่นผงอิฐแดง กลิ่นสาบประหลาดของไททันคละคลุ้งปะปนกับกลิ่นดอกไม้ของเมืองเก่า ความตื่นเต้นในดวงตาของลูฟี่ฉายแวววาว ความท้าทายครั้งใหม่รออยู่ตรงหน้า ราวกับอยุธยาคือเกาะลึกลับที่เขาต้องพิชิต ลูฟี่กระโดดลงจากร่างไททันพลางมองซ้ายขวาอย่างรวดเร็ว ความวุ่นวายเบื้องล่างคือชาวบ้านที่กำลังวิ่งหนีตาย บางคนอุ้มลูกจูงหลาน บางคนกอดสิ่งของมีค่า เสียงแผดร้องของไททันอีกตนที่เพิ่งโผล่พ้นซากปรักหักพังของวัดพระศรีสรรเพชญทำให้ลูฟี่ขมวดคิ้ว เขาเห็นความหวาดกลัวอย่างแท้จริงในดวงตาของคนเหล่านั้น มันต่างจากโจรสลัดทั่วไปที่เขาเคยเจอ อะไรกันเนี่ย ไอ้พวกยักษ์ประหลาดนี่มาจากไหน ลูฟี่พึมพำกับตัวเอง เขารู้สึกถึงความคับแค้นที่สิ่งมีชีวิตเหล่านี้กำลังทำลายสิ่งที่คนอื่นรัก อยุธยาไม่ใช่แค่เมือง แต่เป็นประวัติศาสตร์ที่จับต้องได้ วัดวาอารามสูงตระหง่าน เจดีย์รูปทรงแปลกตา ประตูเมืองที่แข็งแกร่ง ทั้งหมดกำลังถูกบดขยี้อย่างไร้ความปราณี ไททันอีกตนยื่นมือใหญ่ยักษ์เข้าคว้าเจดีย์คู่ที่อยู่ริมน้ำ ลูฟี่เห็นแววตาของผู้เฒ่าคนหนึ่งที่กำลังน้ำตาไหลริน อยุธยาประวัติศาสตร์ของเรา ผู้เฒ่าร่ำไห้ราวกับหัวใจแตกสลาย ลูฟี่รู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดนั้น มันไม่ใช่แค่สิ่งก่อสร้าง แต่มันคือจิตวิญญาณของผู้คนที่นี่ จิตใจที่อยากจะปกป้องผุดขึ้นในอก ไม่ยอมให้พวกแกทำลายที่นี่หรอก ลูฟี่ตะโกนลั่น พลางกระโดดขึ้นไปบนซากปรักหักพังอย่างรวดเร็ว เขาเห็นรอยเท้าขนาดมหึมาทิ้งไว้บนพื้นดินที่เคยเป็นตลาดน้ำ บ่อน้ำโบราณถูกเหยียบจนแหลกละเอะ ความลึกลับของไททันเหล่านี้ยิ่งกระตุ้นให้ลูฟี่อยากรู้ อยากเข้าใจว่าทำไมพวกมันถึงมาปรากฏที่นี่ และที่สำคัญที่สุดคือจะหยุดพวกมันได้อย่างไร การต่อสู้เริ่มซับซ้อนขึ้นเมื่อลูฟี่พบว่าแค่ต่อยตีไม่ได้ผล ไททันเหล่านั้นดูเหมือนจะฟื้นตัวได้ ลูฟี่ต้องหลบเลี่ยงการโจมตีที่ทรงพลังของพวกมัน พร้อมๆกับหาทางช่วยชาวบ้านที่ติดอยู่ท่ามกลางซากปรักหักพัง ยางยืดปืนพก เขายิงหมัดออกไปต่อเนื่องราวห่าฝน สร้างแรงดันลมผลักไททันให้ถอยห่างจากกลุ่มคนชราที่กำลังหนีเข้าไปในอุโมงค์ลับใต้ดินของวัดพุทธไทยสวรรค์ ชาวบ้านคนหนึ่งที่เคยเป็นนักโบราณคดีเก่าแก่ ตะโกนบอกลูฟี่ว่า พวกมันไม่ชอบเสียงดังๆ ของระฆังวัด ลูฟี่หันไปมองระฆังขนาดใหญ่ที่ห้อยตระหง่านอยู่บนหอระฆังเก่าที่ยังเหลือรอด เขาฉีกยิ้มกว้าง จริงเหรอ ยอดไปเลย ลูฟี่ใช้ร่างกายยางยืดพุ่งตัวขึ้นไปบนหอระฆัง พลางเกี่ยวตัวกับเชือกที่ใช้ดึงระฆัง แรงดึงมหาศาลทำให้ระฆังใบใหญ่แกว่งไปมา สร้างเสียงดังกึกก้องไปทั่วบริเวณ เสียงระฆังดูเหมือนจะสร้างความรำคาญให้ไททันอย่างเห็นได้ชัด พวกมันหยุดชะงัก พลางใช้มือปิดหู ทว่าก็มีไททันขนาดใหญ่กว่าตัวอื่นปรากฏขึ้น มันสูงเท่ายอดเจดีย์วัดพระราม ผิวหนังเป็นสีแดงเข้ม ดวงตาเปล่งประกายความดุร้ายอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน มันคือไททันหัวหน้าฝูง ลูฟี่รู้สึกถึงความรับผิดชอบที่หนักอึ้งขึ้นมาในใจ เขามาที่นี่เพื่อผจญภัย แต่ตอนนี้มันคือการปกป้องเมืองทั้งเมือง การปกป้องประวัติศาสตร์จากเงื้อมือของยักษ์ไร้สติเหล่านี้ ไททันหัวหน้าฝูงคำรามลั่น สร้างคลื่นเสียงที่ทำให้กำแพงโบราณสั่นสะเทือน เสียงระฆังที่ลูฟี่กำลังสั่นอยู่ก็ดูเหมือนจะไม่ได้ผล ร่างกายยางยืดของลูฟี่ถูกไททันตัวเล็กกว่ารุมโจมตีจนกระเด็นไปมาเหมือนลูกบอล หมัดปืนกลยางยืด ลูฟี่ใช้หมัดรัวกระหน่ำใส่ไททันรอบตัวจนพวกมันกระจัดกระจาย แต่ทันทีที่เขาหยุด ไททันหัวหน้าฝูงก็พุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว มันก้าวเท้าอย่างหนักหน่วงจนพื้นดินยุบตัว ใบหน้าของมันบิดเบี้ยวด้วยความโกรธ มันง้างมือเตรียมจะทบเข้าที่ตัวลูฟี่ ชาวบ้านที่กำลังซ่อนตัวส่งเสียงกรีดร้อง ลูฟี่ถูกทุบเข้าเต็มแรงจนกระเด้งไปกระแทกกับฐานพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ร่างของเขากระเด้งกลับออกมา แต่เขาสัมผัสได้ถึงแรงกระแทกที่รุนแรงจนยางยืดของเขาแทบจะรับไม่ไหว ลูฟี่พยายามลุกขึ้น แต่ไททันหัวหน้าฝูงก็ก้าวเข้ามาใกล้ พลางเงื้อเท้าเตรียมจะเหยียบย่ำเขาให้แหลกคามือ ในขณะที่ลูฟี่กำลังพยายามดิ้นรน เขามองเห็นรอยแตกบนพื้นดินที่เกิดจากการกระแทกของไททัน เมื่อมองลึกลงไป เขาเห็นแสงสีทองเรืองรองบางอย่างจากใต้พื้นดิน นั่นอะไรกัน ลูฟี่พึมพำ เขาเข้าใจแล้ว ไททันเหล่านี้ไม่ได้ปรากฏขึ้นมาลอยๆ แต่มันถูกดึงดูดด้วยพลังงานบางอย่างที่อยู่ใต้ดินของอยุธยาโบราณ พลังงานที่อาจเป็นต้นกำเนิดของพวกมัน ลูฟี่เหลือบมองระฆังวัดอีกครั้ง เขานึกถึงคำพูดของนักโบราณคดี ไม่ใช่แค่เสียงดัง แต่เป็นพลังงานที่สั่นสะเทือน เกียร์สอง ลูฟี่คำรามลั่น ร่างกายของเขากลายเป็นสีชมพูแดง ไอน้ำพวยพุ่ง เขากระโดดหลบเท้าของไททันอย่างรวดเร็วราวสายฟ้าแลบ พลางพุ่งตรงไปยังรอยแตกใต้พื้นดินที่เรืองแสงสีทอง มันต้องมีอะไรอยู่ที่นั่น ลูฟี่ตะโกน เขารู้แล้วว่าการต่อยตีเพียงอย่างเดียวไม่สามารถหยุดยั้งวิกฤตครั้งนี้ได้ เขาต้องจัดการที่ต้นตอ ไททันพุ่งตามมาติดๆ มันกวาดมือทำลายซากปรักหักพังอย่างบ้าคลั่ง ลูฟี่ใช้กำปั้นยางยืดชกเข้าที่พื้นดินซ้ำแล้วซ้ำเล่า หมัดเจาะยางยืด แผ่นดินแยกออกจากกัน เผยให้เห็นศิลาจารึกโบราณขนาดใหญ่ที่เปล่งแสงสีทองสว่างจ้า ศิลาจารึกนั้นถูกโอบล้อมด้วยรากไม้เก่าแก่ และมีรอยแกะสลักคล้ายอักษรขอมโบราณ เมื่อแสงสีทองพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า ไททันทั้งหมดก็หยุดชะงัก สายตาของพวกมันจ้องมองไปยังศิลาจารึกราวกับถูกสะกด ลูฟี่รู้ว่าศิลานี้คือหัวใจของพวกมัน หรือไม่ก็คือสิ่งที่ควบคุมพวกมัน เขาตัดสินใจขั้นเด็ดขาด หมัดปืนกลยางยืดบาเรตต้า ลูฟี่ปล่อยหมัดรัวๆใส่ศิลาจารึกด้วยความเร็วเหนือเสียง พลังของหมัดยางยืดกระทบกับศิลาจารึกอย่างรุนแรง ก่อให้เกิดรอยร้าว เสียงเหมือนแก้วแตกดังลั่นไปทั่วบริเวณ เมื่อศิลาจารึกระเบิดออกเป็นเสี่ยงๆ ไททันทั้งหมดก็ล้มลง เสียงคำรามของพวกมันเงียบลง ร่างกายของพวกมันเริ่มสลายกลายเป็นละอองแสงสีทองลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างช้าๆ ชาวบ้านที่ซ่อนตัวอยู่ค่อยๆทยอยออกมา พวกเขามองดูละอองแสงเหล่านั้นด้วยแววตาที่เต็มด้วยความหวาดกลัวและโล่งใจ ปรากฏการณ์ทั้งหมดนี้จบลงอย่างรวดเร็ว ดุจความฝัน ลูฟี่ยืนอยู่ท่ามกลางซากปรักหักพัง หอบหายใจอย่างแรง แต่รอยยิ้มกลับผุดขึ้นบนใบหน้า จบไปอีกเรื่อง เขามองซากปรักหักพังของอยุธยาด้วยแววตาที่เปี่ยมด้วยความเคารพ เขาได้เห็นแล้วว่าสมบัติอันล้ำค่าไม่ได้มีแค่ทองคำหรือเพชรนิลจิน แต่เป็นประวัติศาสตร์และจิตวิญญาณของผู้คนที่อาศัยอยู่บนผืนแผ่นดินแห่งนี้ ลูฟี่กระโดดขึ้นไปบนยอดเจดีย์ที่เหลืออยู่ เขาชูหมวกฟางขึ้นเหนือหัว พลางมองไปยังขอบฟ้าอันกว้างใหญ่ที่รอการผจญภัยครั้งต่อไป อยุธยาดินแดนแห่งประวัติศาสตร์ที่เขาได้ทิ้งรอยเท้าและวีรกรรมไว้เบื้องหลัง ตำนานของชายผู้เป็นราชาโจรสลัดผู้มาช่วยกอบกู้เมืองโบราณแห่งนี้จะถูกเล่าขานต่อไปอย่างแน่นอน